ตำราวิเศษจงบอกวิธีควบคุมดาบเจ็ดสี มาเดี๋ยวนี้
ตำราพิเศษจะไม่มีวันพูดเรื่องนั้นเด็ดขาด
อย่างนั้นเห็นทีพระโลหิตก็จะหมดจากพระวรกายในไม่ช้านี้แน่ๆ
ถ้ามีวิธีที่ดีกว่านั้น
สวยจัง
เจ้าหัดยอมรับซะเถอะว่าเราเนี่ยมีเสน่ห์แม้แต่กับเพศเดียวกัน
จะบ้าเหรอ ไอ้เผาเลือดกองแกงมีแต่ความขี้เธอ
เดี๋ยว นุ่มดีจัง
ประหารมันอมราวดีเข้ามาช่วยลูกนะจ๊ะ
เจ้ากล้าเอาชีวิตเป็นเดิมพันไหม
แน่นอน ข้ากล้าเอาชีวิตของข้าเป็นเดิมพัน
ลูกเกลียดมัน
ดาบเจ็ดสี แรงฤทธิ์ พิชิตมา